ตัวนะปล่อยตัวนะ นักสู้มุมแดง ปรบมือต้อนรับธิดามาร พรฉิมพลี และนักสู้มุมน้ำเงิน มวยเข่าไม่มีตาถอยหลังแล้วหกล้มครับเพชรวิสา เพชรไพรัช
ยกที่หนึ่งชกครับ
ทีมงานประกอบครับ
เอาละครับมาดูกันในยกแรกครับดูครับ
สามสราชภูมินะ
ยกแรกครับตรงนี้ครับโอ้โห เพชรวิสาครับมุมน้ำเงินนะครับฉายาครับ ยิ้มยากนี่ครับนี่ เอาละครับมาดูครับดูครับดูครับตรงนี้โอ้โหหน้าตาจริงจังนี่ จริงจังครับโอ้โห หน้าตาดุดันนะครับนิ่ง นิ่งครับตรงนี้โอ้โหน้ำเงินน้ำเงินใส่แดงแดงแดงไงแดงตีแดงน้ำเงินตีน้ำเงินตี น้ำเงินตีน้ำเงินเข้าในครับตีโอ้โหแดงใส่ครับนี้น้ำเงิน คุกวงในครับนี้ โอ้โหลูกนี้เวียครับโอ้โหนะครับ ลูกนี้นะครับ น้ำเงินหักครับ ลูกนี้ครับน้ำเงินจดจดจ้องจ้องครับแดงบอกยังไหวอยู่ น้ำเงินจดจดจ้องจ้องครับน้ำเงินครับเพชรวิสาเพชรไพรัชครับ เอาละครับมาดูกันครับ ฉายานะครับ ยิ้มยากครับนี่ครับดูยิ้มยากครับแต่หนักหน่วงครับ ทุกดอกเน้นทุกดอกครับสำหรับเพชรวิสาเพชรไพรัช โอ้โหลูกนี้ครับธิดามารครับบอกว่าไม่ยอมลูกนี้ครับธิดามารธิดามารธิดามารครับอาศัยจังหวะครับธิดามารอาศัยจังหวะเชิงครับตีธิดามารเจาะยางที่ลูกนี้ลูกนี้ครับตีน้ำมันตีน้ำมันตี ตีแดงตีขึ้นครับน้ำมันตีน้ำมันตีน้ำมันตีน้ำเงินน้ำเงินสับศอกไปตรงนี้นะครับตรงนี้ กอดรัดฟัดเบียงน้ำเงินครับน้ำเงินยังได้อยู่ครับน้ำเงินน้ำเงินครับโอ้โหลูกนี้ครับ ลูกนี้หนีบครับเอาละครับเอากันใหม่ครับน้ำเงินจดจดจ้องจ้อง น้ำเงินครับจดจดจ้องจ้อง น้ำเงินจดจดจ้องจ้องตีไหมตีไหมตีไหมสับเลยสับไปครับตี ตี ใส่ครับนี้โอ้โหใส่ครับนี้ เอาละครับหมดยกที่หนึ่งครับโอ้โหบอกแล้วไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา กันในยกที่2เอาละครับขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะครับที่เพิ่งมาใหม่นะครับขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะครับเอาละครับมาดูยกที่2ครับไอ้ ใส่ครับเอาละครับใส่ครับ ใส่ตรงนี้ น้ำเงินใส่แดงธิดาวานอนส่วนนั้นนี่ครับใส่ครับ ตียันไอ้ ครับครับน้ำเงินไอ้ครับ น้ำเงินครับน้ำเงินจดจ้องจ้องธิ ดามาบอกว่าสบายมากครับครับน้ำเงินต้อนขมุมตีไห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 มน้ำเงินก่อนครับกรรมการบอกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับน้ำเงินเดินบุกครับ แดงตั้งรับน้ำเงินบอกว่ายังไงครับตรงนี้น้ำเงินชวนทะเลาะไหมน้ำเงินชวนทะเลาะไหม แดงครับธิดามารจุดจ้องธิดามันแยกตรงนี้โอ้โหน้ำเงินใส่น้ำเงินน้ำเงินครับโอ้โหเพชรวิสาครับตีบอก ผัดกันผัดกันผัดกัน ลูกนี้ครับโอ้โหผัดกันครับเลยครับจดจกจ้องจ้องครับ โอ้ครับลูกนี้ครับเตะนอกในครับลูกนี้ ละครับ จดจดจ้องจ้องครับเตะคืนตรงนี้แทงคืนครับตรงนี้กอดรัดฟันเบียงครับตีไหมตีไหมตีไหมแดงครับตี สับศอกคืนครับสับเข่าครับเข่ามา เข่ามาครับ เข่ามาครับตีไหม แดงค้ำไว้น้ำเงิน ตีครับตรงนี้ตี ตี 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 ครับกองขมุมครับ ครับโอ้นะครับ ขาอ่อนเองครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับน้ำเงินสายตาดุดันครับธิดามารบอกว่ายังไหวอยู่ ธิดามารแยบครับธิดามารแยบ ไอ้ครับธิดามารมาครับบวกซ้ายครับ ไอ้ สุดอาแล้วครับอาแล้วครับก่อนแล้วครับเบียงเข้ามุมครับตอนนี้ไอ้ไหมแดงค้ำไว้แดงค้ำไว้แดงค้ำไว้ หมดยกที่สองครับโอ้โห นะครับ ยกที่สามครับ ใส่ครับตรงนี้ เอาละครับโอ้โหนี่ยังไงครับตรงนี้ไปครับตรงนี้ไปเข้าไปครับตรงนี้โอ้โหแข้งขวาครับของธิดามารนะครับน้ำเงิน ยังไงครับน้ำเงินโอ้โหหน้าสั่นเลยครับโอ้โหเพชรวิสาครับ เอาละครับพี่เลี้ยงบอกวนออกครับ เอาละครับพี่เลี้ยงบอกให้วนพี่เลี้ยงบอกให้วนโอ้โหครับธิดามารเตะขวาครับเตะคืนครับโอ้โห อัพศอกเข้าไปครับ ยังไงครับตรงนี้ ใส่เลยใส่ครับใส่เข้าไปครับตีไปครับ ไปครับไอ้โอ้โหไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาชุดใจครับบอกแล้วครับเพชรวิสาเพชรไพรัตน์ เอาละครับกรรมการบอกจับแยกก่อนครับกรรมการแยกก่อนแยกก่อน เอาละฮะโอ้โหนี่ ไอ้พวกนี้ยังไงครับตรงนี้ ฟัดเบียงตีไหมแดงขับไว้น้ำเงินตี กรรมการบอกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนนะครับเอาละครับ ยกที่3มาดูครับตรงนี้น้ำเงินยังเดินหน้าต่อครับเดินหน้าต่อน้ำเงินเดินหน้าต่อครับมาครับมาดูกันแดงเจาะไหมครับ ไอ้ยังไงครับยังไงยังไงครับยังไงครับยังไงครับ ไอ้โอ้โหโอ้โหเข้ามุมครับตรงนี้น้ำเงินครับได้การน้ำเงินได้การครับนี้ น้ำเงินได้การเข้ามุมแล้วยังไงครับโอ้โหแดงยังหมุนมาได้ครับโอ้โห ยังไงครับยังไงยังไงครับแดงเอาไหวไหมแดงเอาตัวรอดไหมแดงเอาตัวรอดไหมแดงเอาตัวรอดไหมครับ แดงเอาตัวรอดไหมโอ้โหวิ่งแย่งไปครับ ใส่เข้าไปครับนี้แดงยังไหวอยู่เอาครับสอกเข้าไป แดงค้ำไว้แดงค้ำไว้แดงแซงศอกเข้าไปศอกเข้าไปไปเข้าไปน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินแดงไหวไหมโอ้โห น้ำเงินบอกไม่ปล่อยหมดยกที่3ครับโอ้โห
มันไหมครับพี่น้องมันไหม ถ้ามันขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย ไม่ดังอยู่แล้ว
โอ้เดี๋ยวเรามาดูครับ ในยกที่4เอาละครับพี่เลี้ยงสั่งบอกสั่งลุย นะครับ นักมวยบอกพร้อมเหมือนกันครับบอกแล้วครับ ยกที่4ชกนะครับเอาละครับเอาครับใส่ครับตรงนี้เปิดมาแลกกันเลยครับเปิดมาแลกกันเลยแดงครับ แดงต้องเตะเข้าไปครับแดงเตะเข้าไปครับน้ำเงินบอกยังไหว แดงเปิดหน้าบวกครับแดงบอกไม่มีอะไรจะเสียครับแดงบอกไม่มีอะไรจะเสียเปิดหน้าแลกเข้าแล้ว น้ำเงินบอกพร้อมอยู่แล้วมาเลยมาเลยเอาละครับเอาละครับ แดงบอกยังไหวยังไหวครับตรงนี้ เตะเข้าไปเนี่ยตรงนี้โอ้โหแข้งซ้ายเข้าไปครับตรงนี้ เอาละครับแข้งซ้ายยันไปตรงนี้แดงบอก เอาละครับน้ำเงินเดินลุย แดงอาศัย ยกนี้แดงอาศัยใช้แข้งครับ ครับ ก่อนแล้วครับน้ำเงินไอ้ยังตีน้ำเงินตี ตีตี เอาละครับตี ตี ตีโอ้โหเอาละครับ โอ้โหเอาละครับ แดงยังไหวครับแดงยังไหวแดงยังไหวนี่ครับแดง แยบขวาไปแยบซ้ายแดงซ้ายทีครับ แดงยังทีโอ้โหลูกนี้น้ำเงินหน้าสั่นเลยครับเอาละครับไอ้โอ้โหแลกกันครับหมัดกับขาครับเอาละครับ น้ำเงินยังคงเดินหน้าต่อไปครับโอ้โหไอ้ครับ ครับลูกนี้ครับลูกนี้เข้าข้างหลังครับกรรมการจับแยกกันครับ เอาละครับน้ำเงินบอกไม่สนแล้วลูกนี้เดินได้อย่างเดียวเดินได้อย่างเดียว กอดนั้นไปตี ครับตี แดงยันไว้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 ครับกรรมการบอกพอก่อนพอก่อนเอาใหม่ครับมากลางเวทีครับ เอาละครับ ตีเอาโหตัก ตี แดงบอกครับพี่เลี้ยงแดงบอกหมุนแล้วหมดยกที่สี่ครับโอ้โห เรียกว่าหมัดเท้าเข่าศอกมากันครบครับสำหรับมวยหญิงคู่นี้ธิดามารพรฉิมพลีพบกับ ผลจะออกมาฝ่ายไหนครับ นี่ครับกรรมการก็ทำการเช็ดตัวเช็ดนวมครับ2 นาทีสุดท้ายครับ ถ้าพร้อมแล้วครับผมชกนะครับเอาละครับ มาครับแดงเปิดเกมก่อนเลยนะครับตรงนี้ น้ำเงินยังจดจดจ้องจ้องน้ำเงินยังจดจดน้ำเงินสาดแข้งไปครับน้ำเงินสาดแข้งขวาไปครับแดงบอกยังไม่เป็นไร แดงจดจดจ้องจ้องครับโอ้โหแดงยันครับน้ำเงินสาดแข้งสาด น้ำเงินบอกมาดิมาดิ นะครับแดงบอกยังไหวอยู่ แดงยังไหวอยู่ แดงสาดแข้งมาตรงนี้โอ้โห น้ำกระจายเลยครับตรงนี้ เอาละครับ แดงใช้จังหวะดักโต้กลับนะครับ แดงใช้จังหวะดักโต้กลับน้ำเงินบอกไม่สนน้ำเงินเดินบุกอย่างเดียวครับตรงนี้ น้ำเงินเดินบุกครับแดงใช้จังหวะวนครับหาจังหวะโอ้โหนี่ครับยังไงครับ ใส่ไหมครับตรงนี้ ลูกนี้ใส่ นะครับ น้ำเงินบอกไม่สนน้ำเงินลุยต่อครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้แย็บสายสวยครับตรงนี้โอ้แย็บสายคืนครับ โอ้โหนี่ยับซ้ายขวาครับ โอ้1-2ครับหน้าสั่นเอ้ยบวกแข้งทีครับโอ้โหยัดเทียบ โอ้โหลูกนี้น้ำเงินโดนหลายดอกครับครับน้ำเงินบอกไม่ทน น้ำเงินลุยต่อ ลุยต่อครับจับเข้ามุมตีไหมตีไหม โอ้โหเรียกว่า5 ยกนี้ครบทุกรสชาติครับ เอาละครับ น้ำเงินครับน้ำเงินจดจดจ้องจ้องแดงบอกนะครับ แดงบอกแดงบอกแล้วนะครับแดงบอก นะครับ แดงบอกแดงไม่เดินนะครับ นี่นะครับคือสปีดของนักกีฬานะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับจบ5 ยกนะครับ นี่ครับ ละครับนี้น้ำเงินบอกไอ้ส่วนน้ำเงินใส่ครับน้ำเงินใส่เข้าไปครับ ละครับนี่ครับ ตอนนี้แดงนะครับแดงใช้ชั้นเชิงครับเดินถอยออกแล้วครับแล้วครับ อันนี้แดงครับแดงใช้จังหวะเดินแล้วครับเดินล่อครับนี่ครับโอ้โหเป็นไงครับ หมดยกที่5ครับโอ้โหยกสุดท้ายนี่ครับน้ำใจนักกีฬา ผลออกมาฝั่งน้ำเงินครับ เพชรวิสาเพชรไพรัชเอาชนะธิดามารพร
ผู้ที่ให้เกียรติมอบ รางวัลมวยคู่นี้ เป็นอธิการบดีครับขวัญใจพี่น้องชาวเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กราบเรียนเชิญครับ ท่านด็อกเตอร์ณัฐวรพลรัชริวัชรบุญให้เกียรติ มอบถ้วยเกียรติยศและมอบโล่คนละหนึ่งใบครับกราบเรียนเชิญครับ นี่คือท่านอธิการ เยี่ยมดี บันทึกภาพครับสื่อมวลชน